สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะวันนี้ก็มาพบกับครูนุ่นนะคะในวิชานาฏศิลป์นะคะสำหรับนักเรียนช่วงชั้นที่สองนะคะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ถึงประถมศึกษาปีที่หกนะคะเราก็มาเจอกันในชั่วโมงนี้นะคะ ก่อนอื่นนะคะต้นคลิปนะคะครูขอให้นักเรียนทุกคนส่งการบ้านครูนุ่นก่อนนะคะว่า เมื่ออาทิตย์ที่แล้วครูได้ทิ้งการบ้านไว้หนึ่งข้อก็คือคำถามก็คือ ในชั่วโมงนี้ ครูนุ่นจะมาสอนเรื่องอะไร ในชั่วโมงนี้ครูนุ่นจะมาสอนเรื่องอะไรนะคะอันนี้เป็นครั้งที่สองนะคะที่เราเจอกันในวิชานาฏศิลป์ อ่า เปิดสมุดสิคะใครตอบคำถามครูนุ่นไว้บ้างหรือเปล่า แต่ถ้าใครไม่ได้ตอบหรือตอบแล้วนะคะนักเรียนก็ตรวจได้เลยนะคะเพราะครูนุ่นกำลังจะเฉลยว่าในชั่วโมงนี้นะคะครูได้บอกกับนักเรียนไว้ว่าเราจะมาเรียนเรื่องรำวงมาตรฐานกันนะคะใครตอบว่ารำวงมาตรฐานคือถูกต้องนะคะ แต่ปรากฏว่าครูนุ่นเนี่ยลองไปคิดทบทวนดูแล้วนะคะถ้านักเรียนเรียนเรื่องรำวงมาตรฐานรำวงมาตรฐานมีด้วยกันสิบเพลง และก็เพลงละหนึ่งถึงหนึ่งถึงสอง สามท่า ปรากฏว่าถ้าเราไม่ได้เจอกันตัวต่อตัวการเรียนจะเป็นเรื่องยากมากๆเลยเพราะฉะนั้นนะคะวันนี้นะคะก่อนที่ครูเนี่ยจะไปสอนในรำวงมาตรฐานนะคะครูจะขอสอน พื้นฐานของการเรียนนาฏศิลป์ก่อนเพราะนักเรียนจะต้องมารู้จักท่านาฏยศัพท์กันก่อน เอ๊ะท่านาฏยศัพท์คืออะไร ความหมายของคำว่านาฏยศัพท์ก็คือท่าเฉพาะที่ใช้เรียกชื่อท่ารำของนาฏศิลป์ นาฏยศัพท์คือท่าเฉพาะที่ใช้เรียกชื่อท่ารำทางนาฏศิลป์นั่นเองนะคะ ก่อนอื่นนะคะเรามารู้จัก นาฏยศัพท์ง่ายๆที่นักเรียนจะต้องรู้วันนี้จะมีด้วยกันหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าท่าด้วยกันนะคะในท่าเดียวกันนะคะแต่จะมีการแสดงท่าทางเนี่ยถึงห้า ห้าท่าทางนะคะเรามาดูกันนะคะ วันนี้จะมาเรียนท่านาฏยศัพท์ท่าจีบ อ่านักเรียนส่วนใหญ่ที่เคยรำกับคุณนุ่นมาบ้างแล้วนะคะก็รู้จักท่าจีบเป็นอย่างดี การจีบก็คือ การใช้นิ้วโป้งนะคะนิ้วโป้งนะคะหรือนิ้วหัวแม่มือเนี่ยไปจรดกับข้อแรกของนิ้วชี้นักเรียนจะต้องมารู้จักข้อแรกก่อนนะคะข้อหนึ่งข้อสองข้อสามข้อที่หนึ่งข้อที่สองข้อที่สามนะคะใช้นิ้วโป้งนะคะไปจรดกับข้อแรกของนิ้วชี้แล้วกลายนิ้วกลางนางก้อยออกไปนี่คือการจีบ การจีบ จีบจะต้องจีบได้ทั้งสองมือเลยนะคะนี่คือการจีบนะคะการจีบ การจีบในวันนี้เราจะเรียนด้วยกันห้าจีบนะคะ ก่อนอื่นคนที่จะทำจีบได้สวยเนี่ยจะต้องรู้จักการหักข้อมือ การหักข้อมือหักได้แค่ไหนเอาแค่นั้นนะคะไม่ต้องอ่อนมากไม่ใช่ว่าเห็นครูนุ่นอ่อนมากแบบนี้ตายแล้วทำไมไม่อ่อนเหมือนครูนุ่นเลยไม่จำเป็นต้องอ่อนมากก็ได้นะคะแต่ถ้าเกิดหักเข้ามาเนี่ยมันจะแสดงถึงความอ่อนช้อยงดงามนะคะของการรำก็จะเขาเรียกว่าเป็นลีลาการรำนั่นเองนะคะจีบที่หนึ่ง จีบที่หนึ่งคือการ จีบหงาย จีบที่หนึ่งคือการจีบหงายการจีบหงายก็คือหงายมือนะคะ จีบหงาย จีบที่หนึ่งจีบหงายนักเรียนทำไปพร้อมๆกันได้เลยนะคะ จีบที่สองคือ จีบคว่ำก็คือการคว่ำข้อมือ จีบหงายหนึ่ง จีบคว่ำสอง ท่าต่อไปคือการจีบปรกหน้าการจีบปรกหน้าคือการที่ ทำแบบนี้นะคะจีบปรกหน้า จีบปรกหน้าคือการเอามาไว้ด้านหน้า นะคะท่าที่หนึ่ง จีบหงาย จีบคว่ำ ท่าที่หนึ่งจีบหงายท่าที่สองจีบคว่ำ ท่าที่สาม จีบปรกหน้าเอามาไว้ข้างหน้าเลยนะคะเอามาไว้ข้างหน้าเลย ท่าที่สี่ จีบปกข้างก็เอามาไว้ตรงระหว่างหูนะคะแต่ไม่ใช่ชิดหูแบบนี้นะคะก็คือจะต้องตั้ง เขาเรียกขนานกับ ลำตัวของตัวเองนะคะ จีบปรกข้าง ท่าต่อไป จีบส่งหลังนักเรียนก็ ดึงมือนะคะไปที่ด้านหลังแล้วก็หักข้อมือเข้าหาลำตัว ได้ไหมคะเอานักเรียนลองยืนขึ้นสิคะแล้วปฏิบัติไปพร้อมๆกับครูนะคะท่าแรก จีบหงาย สอง จีบคว่ำ สาม จีบปรกหน้า สี่ จีบปรกข้าง ห้า จีบส่งหลัง จีบหงาย จีบคว่ำ จีบปรกหน้า จีบปรกข้าง และจีบส่งหลัง อ่า นักเรียนช่วงชั้นที่สองนะคะป สี่ ถึงป หก นะคะนักเรียนจะต้องรู้หลักการจีบทั้งห้าจีบที่ครูนุ่นได้ปฏิบัติให้ดูไปเมื่อตะกี้นี้นะคะด้วยกันห้าจีบมีจีบหงาย จีบคว่ำจีบปรกหน้าจีบปรกข้างและจีบส่งหลัง นะคะมีด้วยกันห้าจีบนะคะสำหรับท่านาฏยศัพท์เบื้องต้นง่ายๆห้าจีบด้วยกันนะคะ ท้ายคลิปนี้นะคะครูนุ่นนะคะจะทิ้งคำถามไว้ให้กับนักเรียนเป็นการบ้านไว้ตอบครูนุ่นในวิชาเอ้ยในชั่วโมงต่อไปนะคะเป็นคำถามคำถามมีดังนี้ วันนี้นะคะเรียนท่านาฏยศัพท์ในท่าจีบ คำถามก็คือมีจีบอะไรบ้าง วันนี้เรียนท่านาฏยศัพท์เรื่องการจีบ คำถามก็คือ ท่าที่ครูสอนไปนะคะมีท่าจีบอะไรบ้างมีคำตอบห้าคำตอบนะคะ ต้นชั่วโมงหน้านะคะก่อนที่จะเรียนในชั่วโมงในชั่วโมงต่อไปเนี่ยพอต้นชั่วโมงต้นคลิปเนี่ยครูก็จะมาให้นักเรียนส่งการบ้านครูนุ่นก่อนนะคะเหมือนกับวันนี้ที่นักเรียนได้ส่งการบ้านครูมาต้นชั่วโมงนะคะสำหรับเด็กช่วงชั้นที่สองเนี่ยก็จะมี เลเวลนะของการยากในการปฏิบัติสักนิดนึงนะคะเพราะว่าเด็กช่วงชั้นที่หนึ่งเนี่ยได้ไปแค่สองจีบแต่นักเรียนช่วงชั้นที่สองเนี่ยได้ทั้งหมดห้าจีบและครูเชื่อว่าการสอนปฏิบัติของครูในชั่วโมงนี้นักเรียนทุกคนน่าจะเข้าใจเพราะว่ามันไม่ยากจนเกินไปสำหรับเด็กสาธิตของเรานะคะ ท้ายคลิปนี้นะคะด้วยความปรารถนาดีจากคุณครูโรงเรียนประถมสาธิตทุกทุกคนเลยนักเรียนก็จะทราบกันดีว่าอากาศในตอนนี้นะคะเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวฝนเพราะฉะนั้นตอนนี้เข้าหน้าฝนแล้วนะคะเวลานักเรียนออกจากบ้านนะคะสิ่งที่สำคัญของการออกจากบ้านห้ามลืมเด็ดขาดเลยถ้าฝนมา ล่มต้องมีอ่าฝนมาล่มต้องมีเพราะฉะนั้นนะคะสามารถเอาร่มเนี่ยไปกันฝนได้กันแดดก็ได้ด้วยและสิ่งที่สำคัญในตอนนี้นะคะ ถ้านักเรียนได้มีโอกาสออกจากบ้านสิ่งที่นักเรียนลืมไม่ได้เลยหนึ่ง แมสปิดปาก นักเรียนต้องมีแมสปิดปากด้วยนะคะกันเชื้อโรคคนอื่นเข้าหาเราและ save ความ ปลอดภัยของตัวเองด้วยนะคะและอีกอย่างหนึ่งก็คือล้างมือด้วยแอลกอฮอล์บ่อยๆแบบคุณนุ่นแบบนี้นะคะล้างเพื่อความสะอาดของตัวเองล้างทุกซอกทุกมุมของมือเลยนะคะเชื้อโรคจะได้ตายนะคะแล้วก็จะได้ไม่ เป็นอันตรายต่อเราด้วยนะคะและเวลาไปนั่งตรงไหนก็ตามนะคะถ้ารู้สึกว่าไม่ปลอดภัยนักเรียนจะต้องฉีดแอลกอฮอล์ไปก่อนเลยนะคะเพื่อป้องกันและ save ตัวเองและสิ่งที่สำคัญอีกอย่างนึงนะคะ ที่เด็กๆหลายคนจะต้องปฏิบัติก็คือทานอาหารให้ครบห้าหมู่พักผ่อนให้เพียงพอนะคะให้พร้อมแข็งแรงนะคะกับการเรียนออนไลน์ของเรานั่นเอง นะคะ ในวันพฤหัสหน้าเรามาเจอกันในชั่วโมงนี้เหมือนเดิมนะคะให้นักเรียนเตรียมสมุดแล้วก็มาตอบ คำถามที่ครูนุ่นให้การบ้านไปด้วยนะคะสำหรับชั่วโมงนี้นะคะวิชานาฏศิลป์ก็จบแต่เพียงแค่นี้นะคะวันพฤหัสหน้าเวลา สิบห้านาฬิกาเรามาเจอกันนะคะสำหรับวันนี้ครูนุ่นและวิชานาฏศิลป์บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ